เมื่อคุณเห็นโฆษณาทางหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับงานดูแลบ้าน และตอนนี้คุณขาดแคลนเงินเป็นอย่างมาก คุณจึงตัดสินใจสมัครเข้าทำงานไป และบ้านที่คุณต้องมาอยู่ดูแลนั้นก็คือบ้านสุดหรูจากยุค 80 และมีระบบสุดไฮเทคในยุค 80 ที่เขาเรียกกันว่า clap clap มันคือการปรบมือ 2 ครั้งเพื่อให้ไฟเปิด และปรบมืออีก 2 ครั้งเพื่อให้ไฟปิด ภาพเกมคือทำมาดีอยู่นะสำหรับเกมฟรีใน Steam เนี่ย ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ ทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Nightmare Files Episode Clap Clap ก่อนไปรับชมนะครับ ถ้าเกิดมือคุณผู้ชมคนไหนว่างเนี่ย ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไว้ผมด้วยนะ ไปครับคุณผู้ชม let's go มันจะหลอนสักแค่ไหนนะครับ คือเห็นต่างชาติเล่นเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้ 8 ตุลาคม 1984 ผมเห็นโฆษณาในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับงานบ้าน เนื่องจากผมขาดแคลนเงิน ผมจึงสมัครเข้าทำงาน ไปหาเพื่อนบ้านนะครับคุณผู้ชม คนนี้หรือเปล่า เราลองไปคุยกับเขาดูนะครับ ประทานโทษนะครับ ผมกำลังหาบ้านอยู่นะครับ คุณช่วยผมหน่อยได้ไหม ได้แน่นอน กูกำลังมองหาบ้านไหนอยู่ล่ะฮะ ผมกำลังมองหาบ้านของมักซิมอยู่นะครับ เขาจ้างให้ผมดูแลในขณะที่เขาไม่อยู่น่ะหืม มักซิมอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ปกติแล้วเขามักจะให้ฉันดูแลในตอนที่เขาไม่อยู่นะ ฉันชื่อมาโคนะ มาโค โบตอฟกี้ โบตอฟกี้หรือเปล่า <laughs> อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ มาโก้ คุณบอกผมได้ไหมว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหนน่ะ มันคือสองหลังถัดจากนี้ ตรงนี้คือบ้านของฉันเองน่ะ ส่วนตรงกลางก็คือบ้านของเพื่อนบ้านของเราที่ชื่อว่าซาโว อ๋อ ขอบคุณมากครับ คุณมาโก้ ไม่มีปัญหาหรอกนะงั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ ฉันเพิ่งได้พัสดุทางไปรษณีย์มาน่ะ ฉันตื่นเต้นจริงๆเลยที่จะได้แกะมันดูน่ะ น่าจะเป็นไอ้กล่อง clap clap ในมือเขานะครับ ถ้าตามที่เกมบอกเนี่ยมันเป็นระบบเปิดปิดไฟเว้ย โอ้ มันฟังดูน่าสนใจมากเลยนะครับ มันทำอะไรได้เหรอ มันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นมากเลยแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมไฟ ควบคุมอุณหภูมิ หรือแม้แต่การรักษาความปลอดภัยเนี่ย โอ้ มันฟังดูดีจังครับ แต่ทำไมคุณถึงตัดสินใจซื้อมันเหรอ ส่วนหนึ่งที่ฉันซื้อมาน่ะ ก็เพราะว่าเมื่อเร็วๆเนี่ยมันมีเรื่องแบบแปลกๆเกิดขึ้นแถวๆนี้นะ แต่สาเหตุหลักมันก็มาจากซาโวเพื่อนบ้านของเรานั่นแหละ มันมีอยู่หนึ่งเครื่องแล้วมันก็มาโม้ให้ฉันฟังไม่หยุดเลย เขาออกไปพักผ่อนโดยทันทีเลยแหละ หลังจากที่ติดตั้งมัน มันมีระบบเฝ้าระวังในตัวเองน่ะ คือมันเจ๋งมากเลยนะ ฉันว่าเขาคงดูสิ่งต่างๆในบ้านเขาในขณะที่เขาไม่อยู่แน่ๆเลยแหละ โอเคครับ ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับมันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับ มาโค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ถ้าคุณต้องการอะไรเนี่ยคุณบอกฉันได้เลยนะ ฉันอยู่ห่างออกไปแค่บ้านหลังเดียวเองนะ โอเคครับคุณผู้ชม ก็คือพ่อหนุ่มคนนี้นะครับกำลังเห่อกับเครื่องมือสุดไฮเทคในยุค 80 ถ้าเกิดมันโผล่ในยุค 80 จริงคือมันเป็นอะไรที่ไฮเทคจริงนะ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของคนที่ชื่อว่าซาโวนะครับ ที่เขาไปพักผ่อนนะครับ หลังจากติดเครื่องที่แบบรักษาความปลอดภัยบ้านได้ smart home โอเค หลังนี้แหละมั้งที่เราต้องมา โอ้ บ้านหลังที่เรามาเฝ้าก็มีระบบติดตั้งอยู่นะครับคำเตือนบ้านหลังนี้ถูกเฝ้าระวังด้วยระบบ clap clap มีขู่ซะด้วยว่าบ้านนี้นะครับ ระบบป้องกันคือระบบแบบอัตโนมัติอย่างนั้นเหรอกล่องจดหมาย กดได้ไหม กดอะไรไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้เลยครับ อุ้ยแต่เกมเห็นมือ โอ้โห แต่เราเดินเหมือนซอมบี้เลย <laughs> ไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่ โอเค เข้าบ้านไปเลยได้ปะ ฉันคิดว่าเจ้าของบ้านน่าจะซ่อนกุญแจไว้ในสวนหลังบ้านนะ โอเค ไปที่สวนหลังบ้านนะคุณผู้ชม ไปตรวจหาตรวจดูกุญแจหน่อยสิ อันนี้เป็นแค่ต้นเกมอยู่คงยังไม่มีสิ่งแปลกๆโผล่มาหรอกมั้งใช่ไหม ฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยวางกุญแจไว้ที่กระถางดอกไม้ ดอกไม้เหรอ เอ้ยแต่อันนี้มันไม่ใช่กระถางอะ่ะ มันเป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้เพียวๆโอ้ย อันนี้ปะ น่าจะใช่นะ โอเคเรียบร้อย อ๋อ เพิ่งรู้ว่าบ้านต่างประเทศเขาก็มีอันนี้เหรอ ไอ้ที่มันแขวนไว้ให้ลมพัดนะครับ แล้วมันจะเป็นเสียงแบบเสียงทำให้ใจเย็นอะคือคนอื่นฟังแล้วเป็นไงไม่รู้แต่ผมฟังแล้วมันแบบดูใจเย็นดีนะ <laughs> มาแล้วครับผม เรียบร้อย ประตู เอ้า ทำไมประตูไม่เปิดวะ หรือมันเปิดช้า โอ้โห มันเปิดช้าขนาดนี้เลยล่ะ เข้าไปในบ้าน เอ๊ะทำไมบ้านมันมืดจังอะ กดอะไรไม่ได้เลย ลองกดตัวคิวดูมันปรบมือ อ๋อ อุ้ย เฮ้ย นี่บ้านมันกำลังต้อนรับฉันอย่างนั้นเหรอ ก็พวกเขาบอกว่ามันคือ smart house นี่นะ โอเค ตกใจหมด อุ้ย กูตกใจยังกระถางต้นไม้เลย ตกใจหมดเลย ตรงนี้เป็นรูปครอบครัวปะน่าจะเป็นรูปครอบครัวนะครับ วางไว้ด้วย เขาให้เราไปไหนอะอ่านโน้ตนะครับ ที่อยู่ตรงตู้เย็นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย สวัสดี ขอบคุณนะที่ช่วยดูแลบ้านของผมน่ะ โปรดตรวจสอบว่างานของคุณเนี่ยมันจะเรียบร้อยดีนะ ก็คือว่าไปตรวจสอบกล่องจดหมาย รดน้ำต้นไม้ แล้วก็เอาขยะไปทิ้ง ปลอนะครับ กด Q เพื่อเปิดปิดไฟในห้องใดก็ได้ ปลออีกปลอหนึ่งนะครับ เมื่อทำงานทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปหาอะไรกินในห้องครัวได้เลยนะ โอเค ตอนนี้นะครับ เพลงก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาให้เราไปสำรวจห้องแนวทั้งหมด 6 ห้องในบ้านนี้ อันนี้กระดาษอะไร เป็นใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จของไอ้ระบบ Clap Clap นี่นะครับ ทั้งหมด 97 ดอล ถ้า 97 ดอลในยุค 80 นี่มันก็ราคาสมเหตุสมผลอยู่นะ เปิดตู้เย็นดูซิ มีอะไรอยู่บ้างไหมนะ มีเนื้ออยู่ 5 ก้อนแล้วก็โค้ก1 ขวด ไม่มีปุ่มให้เราหยิบมากินน่ะ มีแต่หยิบเอาออกมาเล่นนะครับ เอาออกมาซน <laughs> โอเค ปิดตู้ไปก่อนเลยกันนะ ถังขยะมันมีกระดูกอะไรแบบ ชิ้นโคตรใหญ่เลยวะ <laughs> มันกระดูกคนไหมเนี่ย ชิ้นโคตรใหญ่มันไม่น่าใช่กระดูกสัตว์ปะวะ จริงนะคุณผู้ชม เดี๋ยว ตอนแรกพูดขำๆแต่ตอนนี้มันเริ่มขนลุกจริงจังแล้ว มันไม่ใช่กระดูกสัตว์จริงนะเว้ย เปิดหลังบ้านครับ ไม่มีอะไร โอเค แล้วก็ปิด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  ปิดไป ระบบเลื่อนนะครับ มันต้องใช้แบบเมาส์เราแบบลากแบบสะบัดอะสะบัดเอาเองด้วยนะ เวลาเลื่อนประตู อันนี้ห้องอะไรอะ เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ โอเค ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เดินเปิดไฟทั่วบ้านก่อน ส่วนห้องนี้เป็น โอ้ อะไร ทำไมห้องนี้เสียงตบมือมันดังกว่าห้องอื่นวะ ห้องเก็บของเหรอลงรถอะไรประมาณนั้น มีพลั่วเนี่ยครับอาวุธครบมือใครมาตอนนี้โดนกูกระซวกนะเว้ย และเสียงเพลงแม่งโคตรบิ้วเลยอะ เปิดห้องนี้ชแวบเปิดเข้าไป ตบมือ โอเคอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผมว่ามันต้องมีสักห้องหนึ่งที่เราตบมือแล้วมันแบบแป้แบ้เข้ามาใส่หน้าเรา <laughs> แน่นอนมันต้องมีแน่นอน ต่อไปชั้นบนนะครับตอนนี้เราสำรวจได้2ห้องแล้ว เว้ยติดอะไรอะ อ๋อเดินผิดฝั่ง ตบมือก่อนโอเค แล้วก็มีอีก2ห้องนะครับส่วนห้องนี้อย่าเข้าไปอย่างนั้นเหรอ ล็อกนะครับไม่ให้เข้าด้วยห้องนี้แล้วกัน สวัสดีครับ ไม่ติดต้องไปใกล้กว่านี้ โอเค อันนี้เป็นห้องทำงานปะหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ300 jump scare นะครับไอเดีย <laughs> คือ300วิธี jump scare งั้นเหรอ มึงเขียนหลอกคนเล่นมะเนี่ย ประตูนี้เปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้เลย สำรวจไป4ห้องแล้วตอนนี้ ห้องนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำชั้นบนมีน้องเป็ดด้วย มีถ้วยหมดเลยน้องเป็ดอะ ต่อไปห้องสุดท้ายแล้วนะครับ เปิดเข้าไป แปะแปะ โอเค ห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับ บ้านนี้มันก็ดูปกติดี ต่อไปฉันไปจัดการกับสิ่งที่ฉันต้องทำดีกว่า ตอนนี้ quest เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือให้เราไปเช็ค mailbox แล้วให้เราไปเช็คกล่องจดหมายนะครับแต่ว่าตรงนี้มี how to kill โอ้โห หนังสือวิธีฆ่าคนดูแลบ้าน <laughs> เดี๋ยวทำไมรสนิยมของเจ้าของบ้านหลังนี้มันแปลกๆวะคุณผู้ชมและเล่มนี้แม่งวิธีฆ่าคนดูแลบ้าน โอเคเราไปเช็ค mailbox นะครับก็คือข้างล่างไปเช็คกล่องจดหมายกันครับว่าในกล่องจดหมายเนี่ยจะมีอะไรอยู่แต่ตอนแรกที่ผมเข้าบ้านเนี่ยก่อนผมเข้าบ้านอ่ะมันเช็คไม่ได้เว้ย ผมว่าผมไปกดแล้วนะ โอเคอุ้ยประกาศคนหายเหรอ คุณเคมคาลเซฟสันอายุ25ปีนะครับหนัก170ปอนด์สูง 5.9 ฟุตพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่23กันยา1984นะครับที่สวนสาธารณะเขาสวมเสื้อสเวตเตอร์สีดำนะครับแล้วก็หมวกสีดำทำงานบริการดูแลบ้านด้วย งานเดียวกับกูเลยนี่หว่าหากใครพบข้อมูลนะครับกรุณาโทรมาเบอร์นี้โอ้โห แย่แล้วคุณผู้ชมหายตัวไปอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ทำไมเพลงต้องบิววะ มันฟังดูเหมือนกับพวกเรื่องนิยายสยองขวัญเลยอะสงสัยจังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปได้เวลาไปรดน้ำต้นไม้แล้วทำไมอยู่ดีเสียงดนตรีมันต้องบิวขนาดนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจเลยปิดบ้านด้วยเดี๋ยวมีคนเข้ามา โอเครดน้ำต้นไม้ก็ต้องไปหลังบ้าน อย่ามานะ อย่ามาตอนนี้นะ เปิดไฟอยู่ทั่วบ้านนะเว้ย อย่างนี้ถ้าเกิดโจรมันมาเนี่ย มันก็แบบตบมือให้ไฟปิดได้ปะแล้วมันก็สามารถเข้ามากระซวกไส้เราได้นะคุณผู้ชม แย่แล้วมันฟังดูเหมือนดาบสองคมยังไงก็ไม่รู้ เอาน้ำจากไหนรดอ่ะ บุรน้ำตั้งอยู่นี่ เดินหาตั้งนานเนี่ยครับ โอเค คิดว่าต้องใช้สายยางรด ที่ที่สามโอ้โห แล้วน้ำเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยไม่มีวัน <laughs> โอเค ลดไป ที่สี่ครับ ลดเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดิน กระโดดไม่ได้ด้วย กระโดดดูไม่ได้ด้วย คนเดินอยู่รอบรั้วแล้วคุณผู้ชม แย่แล้ว ลดต่อก่อน เฮ้ย นี่ไหม เดินไปนู่นแล้ว อย่านะเว้ย รถต่อไป โอเค ต่อไปที่สุดท้าย หมาวะ มันไม่มาหรอกเนอะ โอเคเรียบร้อย <laughs> ต่อไปนะครับก็เอาขยะในห้องครัวไปทิ้ง ซึ่งมันก็คือขยะที่ผมนั้นสงสัยอยู่เว้ยคุณผู้ชม เปิดประตูก่อนสงสัยว่ามันเป็นกระดูกคนน่ะ เนี่ย คือยังไงมันก็มองเป็นกระดูกอย่างอื่นไม่ได้นอกจากกระดูกคนเว้ยชิ้นส่วนประมาณเนี้ย นี่มันหนักกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะ แล้วทำไมมันถึงมีกระดูกพวกนี้ยื่นออกมาข้างนอกล่ะ บางทีแล้วฉันควรจะเลิกอ่านพวกนิยายสืบสวนสอบสวนไปสักพักหนึ่งนะใช่ตอนนี้เราอยู่ในบ้านคนอื่นเราไม่ควรที่จะคิดมากมากเกินไปนะคุณผู้ชม เอาขยะไปทิ้งแบบชิวๆโอ้โหแล้วออกไม่ได้ต้องวางถุงไว้ก่อนแล้วก็ดึงประตูแล้วก็ถุงขยะมาอย่างนี้โอเคมันจะได้ไม่ดันออกไปนะครับอุ้ย หยุดก่อนมีคุณทำให้ฉันกลัวนะครับกับคุณคือใคร ถามคือใครก่อนเลยกันนะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ชื่อลิสโตลิโนสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาฉันมีคำถามอยากจะถามแก 2-3 ข้อน่ะได้ครับแน่นอนแต่ว่ามันคือเรื่องอะไรหรอมีรายงานว่าแถวเนี้ยมันเกิดความไม่สงบสุขเกิดขึ้นมีการหายตัวไปแล้วก็ปรากฏการณ์ประหลาดเรากำลังดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้อยู่แล้วนะใช่ครับผมก็ได้ยินมาแบบนั้นนะแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเรียบร้อยดีนะตอนนี้ผมแค่กำลังเอาขยะไปทิ้งครับคุณแน่ใจอย่างนั้นเหรอแล้วว่าเรามีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าย่านนี้มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเราเห็นได้นะมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นอย่างนั้นเหรอ มีอะไรมีผีไงพี่ใช่ครับใช่ 100% เลยผมแค่จะเอาขยะออกไปทิ้งเนี่ยโอเคโอเคแต่ก็อย่าลืมช่วยเป็นหูเป็นตากับเรื่องนี้เอาไว้ด้วยล่ะช่วยกันสอดส่องดูแลนะแน่นอนครับผมจะช่วยเองคุณสารวัตรแล้วคุยกับคุณสารวัตรเสร็จเพลงหายไปเลยคือการควบคุมเกมนี้มันยากอยู่นะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยต่อไปนะครับก็คือไปหาอาหารกินนะครับในห้องครัว สวยงาม อย่านะอย่าไปใครมาตอนนี้นะ อย่าไปใครแอบเข้าบ้านผมเด้อ เฮ้ย เมื่อกี้ห่างตาผมเห็นแบบ มือโคตรยาวแม่งตบมืออยู่ตรงนั้น คุณผู้ชมผมเห็นจริงนะ ปอแปะเปิดไม่ติด โอเค อย่านะเว้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย เสียงเท้า โอ้โห quest เปลี่ยน โอ้ย คือเกมนี้แม่งทำเสียงมาโคตรหลอนคุณผู้ชม หลอนแบบหลอนมาก เนี่ย อะไร เสียงเหมือนคนไขประตู ทำไมไฟมันดับ ดับหมดเลย ห้องนี้ล่ะ โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี มีเสียงเท้าเดินอยู่ข้างบนแบบตึมตึมตึมอ่ะ เสียงเท้าคือแบบหนักแน่นมาก โอเค ยังไม่มีอะไรครับ ป้าย อ๋อ ป้ายร่วงลงมา โห แล้วใครเป็นคนทำวะ ป้ายร่วงแต่ก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิม ห้องนี้ไม่มีอะไร เช็คไปแล้ว1ห้องครับ เหลืออีก2ห้อง ห้องนี้ โอเค ห้องนี้ก็ ไม่มีอะไร เอ้ย เดี๋ยว คุณผู้ชม เป็ด น้องเป็ดที่ผมบีบเล่นน่ะ มันหายไปเว้ย มันวางไว้ทั่วห้องน้ำเลยไม่ใช่เหรอ ที่ผมจำได้อ่ะ แช่แล้วไง ใครขโมยเป็ดกูไปวะ ห้องนี้ โอเค ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฉันเหนื่อยแล้วล่ะนะ ฉันควรไปเอาอะไรมากินนะครับ แล้วก็เข้านอน โอเค เมื่อกี้เห็นแบบมือโคตรยาวอ่ะ ยาวมาก มองยังไงมันก็ไม่ใช่คนเว้ย มันแบบมาตบมือให้ไฟบ้านเราดับเว้ย อันนี้ซีเรียล อ๋อ ต้องเอาไปวางไว้บนเตียงด้วยนะครับ โอเค เข้ามาแล้ว วางชามซีเรียลไว้ตรงนี้ เรียบร้อย แล้วเราก็ ลงไปนอน ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะครับ ประมาณนั้น กดเปิดทีวีดู เฮ้ย เสียงคนปิดประตูห้องให้เกล อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 02:43 ตีสอง อุ้ยเจ้า What the f ลุกขึ้น นั่นมาอะไรน่ะ quest บอกว่าให้เราไปดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค เปิดโอ้โห แล้วมันมืดอีกแล้วอะ เอ้า ประตูตรงนี้พัง ประตูพังแล้ว คือโอ้โห อะไรวะเนี่ย ร่องรอยของการขีดข่วนอะไรเต็มไปหมดเลยอะ อย่านะ อย่ามานะขอร้องตอนนี้ อันนี้ส้วม มี ที่กดอะไรวะ อ๋อ กดส้วมเนี่ยไม่มีอะไร ห้องนี้ไม่มีอะไร อันนี้เป็น ใครตบมือ ผมไม่ได้ตบเลยเมื่อกี้ แคบแคบกล้องแคบแคบอยู่นี่ อย่านะนี่แกเป็ด เป็ดอยู่นี่ โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไร โหแล้วเพลงแม่งโคตรบิวเลย กูถามจริงเถอะ โอเค โอ้ โอ้ โอ้โหชัดเจนเลย อุ้ย คุณผู้ชม เสียงเพลง กำลังจะบอกว่าเราอยู่บนชั้น2มันไม่มีใครหน้าที่จะตัวสูงขนาดนี้ปะวะ อะไรอะ ชอบเป็ดไหม ไม่ชอบ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้ว ยังไงอะต้องไปหยิบเป็ดเหรอ เออหยิบแล้ว โอ้โห โอ้โหตัวไม่ยังไง โอ้กูต้องหนี โอ้โหล็อก มึงปิดกูเปิด มึงปิดกูเปิดเอาดิ เดี๋ยว โอ้โห โอ้ยกูเผลอไม่ปิดเออโอ้มึงอยู่ตรงนี้เลยนี่ แล้วประตูหน้าแม่งโอ้โหตัวไปยังสูงใหญ่เลย โอ้ยปาหน้าต่างกูนะ จบยังอะ นั่นมันอะไรวะน่ะ ต้องรีบออกจากที่นี่นะครับให้เร็วที่สุด โอเคคุณผู้ชม เราต้องไปแล้ว ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเพราะงั้นก็ต้องวิ่งโอ้โหป้ายโฆษณาหมู่บ้าน ครับ คือมันโคตรน่ากลัว หายใจไม่ทั่วท้องเลยกู แม่งเอ้ยคือมันเหมือนดาบสองคมจริงอะ คือเวลาจะมีคนมาบุกบ้านเราเนี่ยมันสามารถปรบมือเอ้า จบแล้วเหรอ ผมวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปจนถึงสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้สืบสวนผมนะครับแล้วก็พบศพไร้ชีวิตของมาโคว่ะ ก็คือเพื่อนบ้านที่เราไปคุยคนแรกนะครับ เขาตุยนะครับอยู่ในบ้านของเขาในขณะเดียวกันนะครับก็พบศพของมักซิมเนี่ยถูกยัดไว้ใน แน่นอน กูบอกแล้วถูกยัดไว้ในถุงขยะนอกบ้านนะครับก็คือถุงขยะที่เราเอามาทิ้งเนี่ยมันคือศพของเจ้าของบ้านแล้วเว้ยส่วนซาโวนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้หายตัวไปในแบบที่คล้ายๆคลึงกันนะครับแล้วก็ยังไม่พบศพของเขาเลยมันมีรอยขีดข่วนนะครับที่น่าขนลุกบนผนังนะครับแล้วก็เรื่องราวที่น่าขนลุกสะเทือนใจฉันแต่ก็ไม่เคยพบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอีกเลยคดีนี้ยังไม่ถูกคลี่คลายนะครับมีแค่ความลับอันน่ากลัวนะครับที่ถูกทิ้งไว้อยู่เบื้องหลัง แต่ก็ต้องตบมือนะครับ ตบมือให้กับผู้สร้างของเกมนี้ เป็นอะไรที่แบบดีมาก เกมดีมากนะครับ น่ากลัวมาก ขนหัวลุกมากนะครับ มันเป็นอะไรที่ดูเรียบง่าย แต่ว่าเขาสร้างให้มันแบบน่ากลัวได้ขนาดเนี้ย สรุปแล้วนะครับ เราก็ถูกคนแบบจ้างมาเนี่ยให้ดูแลบ้าน แล้วเราก็มารู้ในตอนจบนะครับ จากเจ้าที่ตำรวจว่าคนที่เขาจ้างเรามาดูแลบ้านเนี่ยเขาตุยแล้วนะครับ ซึ่งศพของเขากระดูกของเขาเนี่ยก็อยู่ในถุงดำที่เรานั้นยกเอามาทิ้งหน้าบ้านนั่นแหละนะ แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยครับที่เราเจอตอนแรกเนี่ยก็ตายแล้วเหมือนกัน โดยรวมแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยครับที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้กับพวกเขา ก็เพราะว่าเขาใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Clap Clap นะครับไอ้ Smart Home Smart House เนี่ยแหละนะ ส่วนในตัวประหลาดมือยาวๆที่เราเจออยู่เนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ งั้นสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบไปที่ตรงนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ